สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่าน วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะมาบันทึกบุญนะคะ สวดมนต์ด้วยกันค่ะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมัทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมัทเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ตวาคาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาอิโก เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิธัมภูวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทามีจีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐ ปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกันสาติ ปาหุงสาสพินิมิตตาทุทันตังคีเมขรังอุทิตโคลสเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามาปิจุจิตตาสัพพาลันติงโคลัมปนาละวะกะ มัคคะ มัทธัตถยักขังขันตีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมันตาภูตังทา ขีจักกามัสนีวสุธานุลันตังเมฆตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตาขัดขา มหิหัตถาสุธานุลันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมารวันตังอินทีพีสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกันธมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายาทุจวัจนังชนกามาเทสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทาภุชคังวิปุตตังมหิติงปุนเตนะเถระภูชคเทนะธมาปยันโตอินทูป เทสวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาทิ ทิ ภูชคเคนะสุหัตถหัตถังพัมมัง วิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง ญาณากเทนะวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชย มังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคเมยยานโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปปลาชิตปัลลังเกสีเสปติวิโปคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุโมโนสุมุหุตโตจะสุริทังพรัมมาจาริสุ ปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขีนานิกัตตวานาลพันทันเถ ปะทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเลทิโนนาโตปัตโตสัมโพธิมุตตมังจสุจักกังปากาเสติธัมมจักกังปวัตตายิเอจนะสัจจเวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ปัญจมาเลทิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุจักกังปากาเสติธัมมจักกังปวัตตายิเอเจนะสัจจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง ปัญจมาเลทิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุจักกังปากาเสติธัมมจักกังปวัตตายิเอเจนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสิสาหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสิสาหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสิสาหสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ อะระหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชฌาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดทำไว้แก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันต่อไปเลย แม้กรรมใดที่ใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลาน ตลอดวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ และประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาปาตาปินังโหตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวเรนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการสวดเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนจบปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้ผลบุญนี้แล้ว โปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 นอนหลับฝันดีนะคะทุกท่าน สาธุร่วมกันค่ะ